วิเคราะห์บอลยูโรปาลีก อาร์เซนอลปะทะราปิดเวียนา ณ สนามเอมิเรตสเตเดียม เวลา สามนาฬิกา อาร์เซนอลต่อ หนึ่งจุดสองห้า มิเกล อาร์เตต้าของไอ้ปืนใหญ่เกมนี้ขาดไปแน่ๆแล้วก็คือกาเบรียล มาร์ติเนลลี่กับโทมัส ปาเตที่บาดเจ็บ แต่ที่จะลงเกมนี้ก็ rotation พักดาวยิงตัวหลักโอบาเมยองไว้ด้วย ส่วนที่จะลงรูน่า อเล็กซ์ รูนาเซนน่าจะได้โอกาสลงเฝ้าเสาดูบ้าง แดนหน้าเอเวิร์ด เอนเคเทีย ลงยิงคู่กับอเล็กซองลากาเซส ส่วนราปิดเวียนนาของดิดมาคูบาวเออร์ เทรนเนอร์ของทีมเยือน ขาดไปอยู่หลายคนที่บาดเจ็บ เดยานรูบิซิส เดยานเปโตเรวิส ฟิลิป โชปแบเกอร์ คริสโตเฟอร์ ดิบอน ดาลิบอร์ เวลิมิโลวิช และทามาสซานโต ซึ่งกำลังปรับทีมไป ส่วนที่จะลงก็หวังเออร์คานคาร่ายืนหน้าเป้า มาดูที่บอลคู่นี้ กลุ่ม บี บอลยูโรปาลีกกับทีมเหย้าอย่างอาร์เซนอล พวกเขานั้นลอยลำเข้ารอบไปแล้วมี สิบสอง แต้มเต็ม ก็แน่นอนชุดผสมวันนี้ยังต้องการพิสูจน์ฝีเท้า เชื่อว่ายังเน้นอยู่ ด้านทีมเยือนราปิดเวียนนา ทีมจากลีกออสเตรีย พวกเขาก็หวังเข้ารอบที่สอง เพราะมี หก แต้ม และกำลังมีหวังอยู่ลึกๆ แต่จะต้องการได้แต้มในเกมนี้แหละ ที่เป็นโจทย์ยากพอตัว ส่วนราคาบอลออกมาเปิดลูกควบเล็กแรกยังมียิงกันเฉือนๆ เชื่อว่านัดนี้ทีมจากลีกออสเตรียไม่น่าแพ้ขาด ขอวัดรองดูกันแล้วกัน ผลที่คาดเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อาร์เซนอลกำลังพิจารณาคว้าตัวเอมิเลียโน บวนเดีย มิดฟิลด์ตัวรุกอาร์เจนไตน์ของนอริชเข้ามาแก้ไขวิกฤตเรื่องการสร้างสรรค์เกมรุกที่มีปัญหา อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้ากำลังประสบปัญหาเรื่องการยิงประตูในฤดูกาลนี้ เพราะผ่านไปแล้ว สิบ เกมในพรีเมียร์ลีกเพิ่งยิงไป สิบ ลูกเท่านั้น แตกต่างจาก สาม ทีมหัวตาราง ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู และลิเวอร์พูลกับเชลซียิงเท่ากันที่ ยี่สิบสอง ประตู ฟุตบอลดอทลอนดอนรายงานว่า อาร์เตต้ากำลังต้องการกองกลางตัวรุกประเภทเพลย์เมเกอร์โดยธรรมชาติ เช่นเช่นเมซุตโอซิลที่หมดอนาคตกับทีมไปแล้ว และต้องมีโอกาสคว้าตัวในเดือนมกรานี้ด้วย จึงเล็งไปที่บวนเดียที่เคยทำผลงานยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อน แต่ต้องตกชั้นไปพร้อมกับนอริช ฤดูกาลที่แล้วบวนเดียมีผลงานการผ่านบอลที่สำคัญมากที่สุดเป็นอันดับสองในพรีเมียร์ลีก รองจากเควินเดอบรอยและสร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดก็เป็นอันดับสองรองแค่เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วย จึงตอบโจทย์ของเดอะกันเนอร์ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องโอกาสสร้างสรรค์ที่ซีซั่นนี้ทำได้น้อยมาก เมื่อรวม ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปเข้าด้วยกัน อยู่ในอันดับที่ แปดสิบสี่ จากทั้งหมด เก้าสิบแปด ทีม ทั้งนี้อาร์เซนอลยังไม่มีการติดต่อทาบทามใดๆไปยังนอริช แต่ก็ใส่ชื่อบวนเดียอยู่ใน shortlist แน่นอน เพราะมีโอกาสสูงที่นักเตะอยากจะย้ายหนีแชมเปี้ยนชิพกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีก มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลออกมายืนยันว่าเขาไม่กังวลเรื่องการโดนไล่ออกหลังพาทีมเปิดบ้านพ่ายกับวูฟแฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เดอะกันเนอร์เปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของวูฟในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเก็บแต้มได้โดยพลาดท่าพ่ายกับทีมเยือนด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองซึ่งหลังจบเกมนายใหญ่ชาวสเปนได้กล่าวถึงสถานการณ์ของตนเองในตอนนี้ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ดีเมื่อตอนที่ตัดสินใจรับงานโค้ชนั่นคือวันหนึ่งผมคงต้องโดนไล่ออกหรือไม่ก็อำลาสโมสรไป สิ่งที่ผมกังวลในตอนนี้ก็คือการดึงศักยภาพของนักเตะออกมาให้ได้และให้พวกเขาโชว์ฟอร์มเพื่อสโมสรให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้เดอะกันเนอร์มี สิบสาม คะแนนจากการลงเล่น สิบ นัดรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางอยู่ในขณะนี้ มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมากระตุ้นให้เพื่อนร่วมทีมช่วยแบ่งเบาภาระในการทำประตูของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองหลังจากที่ช่วงหลังกระสุนด้านเป็นส่วนใหญ่ ศูนย์หน้าทีมชาติกาบองประสบปัญหาในการทำประตูให้กับเดอะกันเนอร์ในซีซั่นนี้หลังจากได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกสามปีซึ่งส่งผลต่อผลงานของทีมในช่วงหลังทำให้อาร์เตต้าต้องออกมากระตุ้นให้เพื่อนร่วมทีมช่วยเรียกความมั่นใจของดาวยิงเบอร์หนึ่งของพวกเขาให้กลับมาอีกครั้ง ซึ่งหลังจบเกมที่พ่ายกับวูฟแฮมป์ตันไปสองประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานายใหญ่จากแดนกระทิงดุได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า คนทำประตูหลักของทีมไม่สามารถยิงประตูได้เราจึงต้องช่วยเขาให้ยิงประตูได้มากกว่านี้ ความสำคัญของเขากับสโมสรแห่งนี้ตลอดสองปีที่ผ่านมาได้บอกกับคุณว่าเขามีความสำคัญกับพวกเรามากหากว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จในอนาคต อาร์เตต้ากล่าว ดาวิดลุยปากันหลังแซมบ้าหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยไอ้ปืนใหญ่ในเกมยูโรปาลีกกับราปิดเวียนนาแน่นอนแล้วหลังอาการบาดเจ็บศีรษะยังไม่ทุเลา ปากกันหลังเลือดแซมบ้าจะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยอาร์เซนอลทำศึกยูโรปาลีกกับราปิดเวียนนาณเอมิเรตสเตเดียมในวันพฤหัสนี้แน่นอนแล้วเนื่องจากอาการบาดเจ็บศีรษะยังไม่ทุเลา ดาวิดลุยได้แผลแตกที่ศีรษะจากการปะทะกับราอูลคิมิเนสดาวยิงของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งทำให้ดาวยิงชาวเม็กซิกันได้รับอาการบาดเจ็บกะโหลกร้าวจนต้องเข้ารับการผ่าตัดส่วนปากหลังบราซิเลียนมีแผลแตกยาวสามนิ้วและต้องเย็บไปถึงเจ็ดเข็มก่อนจะกลับมาลงเล่นต่อไปได้และถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเนื่องจากเจ็บแผลและมีเลือดไหลไม่หยุด อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลยืนยันว่าดาวิดลุยไม่ได้มีอาการกระทบกระเทือนทางสมองแต่อย่างใดหลังถูกวิจารณ์อย่างหนักที่ปล่อยให้เจ้าตัวกลับมาลงสนามทั้งที่มีแผลฉกรรจ์ขนาดนั้น แต่ทว่าด้วยความลึกของแผลและอาการปวดระบม ทำให้ดาวิดลุยไม่สามารถลงช่วยทีมของมิเกลอาร์เตต้าในเกมเปิดบ้านดวลกับราปิดเวียนนาในคืนวันพฤหัสนี้ได้เลย แปด ดาวรุ่งผู้ถูกมั่นหมายว่าเตรียมแจ้งเกิดแต่กลับยังไม่สามารถทำได้ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หนึ่ง วิลเลียมซาลิบาจากอาร์เซนอล ปากหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย สิบเก้า รายนี้ถูกอาร์เซนอลคว้าตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเกือบ สามสิบ ล้านปอนด์เมื่อปีก่อน จากนั้นก็ปล่อยให้ต้นสังกัดเดิมอย่างแซงเอเตียนยืมตัวใช้งานจนจบซีซั่น และจากการที่ทีมดูจะมีปัญหาในแนวรับฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้หลายคนคาดว่าซาลิบาจะสามารถก้าวขึ้นมาสอดแทรกเป็นตัวเลือกในแนวรับให้กับทีมในปีนี้ได้ แต่แล้วมันกลับไม่เป็นอย่างที่คาด เจ้าตัวถูกจับไปเล่นกับทีมสำรองโดยได้รับโอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ไปนัดเดียวคือเกมคาราบาวคัพรอบสามที่ผ่านมา สอง แอนโทนี กอร์ดอนจากเอเวอร์ตัน ตัวรุกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีที่คาร์โล อันเชลอตติดึงตัวขึ้นสู่ชุดใหญ่เพื่อมาใช้งานในช่วงปลายฤดูกาลก่อนและสามารถโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจให้กับเอเวอร์ตัน แต่แล้วการมาของสตาร์หน้าใหม่เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะฮาเมส โรดริเกซรวมไปถึงการที่นักเตะในตำแหน่งเกมรุกหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้ทำให้โอกาสของเจ้าหนูรายนี้แทบจะเป็นศูนย์ในทันที โดยกอร์ดอนที่เพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามในลีกโดยการลงมาเป็นตัวสำรองเพียงเกมเดียวเท่านั้นในซีซั่นนี้ สาม ลุคโทมัสจากเลสเตอร์ซิตี้ แบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปีที่แจ้งเกิดกับทีมเมื่อปลายซีซั่นก่อนจากการบาดเจ็บของเบนชินเวลซึ่งเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแม้ทีมจะพลาดท่าหลุดท็อปโฟร์ในที่สุดแต่แล้วการมาของทิโมธีคาสตานแบ็กจอมบุกชาวเบลเยียมก็ทำให้โรเจอร์ตัดสินใจขยับเจมส์จัสตินที่เล่นแบ็กขวามาก่อนไปยืนเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงผลกรรมจึงตกมาที่โทมัสซึ่งต้องเป็นคนนั่งรอโอกาสข้างสนามกระทั่งคาสตานได้รับบาดเจ็บในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีรายนี้จึงเริ่มได้รับโอกาสในทัพจิ้งจอกอีกครั้ง สี่ ริอาน บรูสเตอร์จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อดีตกองหน้าดาวรุ่งหงแดงได้รับคำชมจากแฟนบอลและสตาฟโค้ชสมัยเล่นให้ทีมสำรองลิเวอร์พูลรวมถึงฟอร์มอันยอดเยี่ยมในช่วงพรีซีซั่นทำให้คริสไวเดอร์ยอมทุ่ม ยี่สิบสาม ล้านปอนด์กระชากตัวไปร่วมทีมเพื่อหวังจะแก้ปัญหาในการผลิตสกอร์ของทัพดาบคู่ในปีนี้ แต่แล้วทุกอย่างกลับไม่เป็นไปอย่างที่คาดบรูสเตอร์ดูเหมือนจะยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับแนวทางของทีมได้ทำให้ส่วนใหญ่เขาจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองซะมากกว่าแถมยังไม่สามารถช่วยทีมได้มากนักจนรั้งอันดับสุดท้าย มีหนึ่งคะแนนจากสิบนัดแรกในปีนี้ จาเฟต ทันกันกาจากทอตแนมฮอสเปอร์ กองหลังสารพัดประโยชน์ของทอตแนมฮอสเปอร์ที่แจ้งเกิดกับทีมได้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาหลังจากที่มูรินโญ่ตัดสินใจส่งเขาลงเป็นตัวจริงในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวสามารถไล่ตามประกบมาเน่ได้อย่างอยู่หมัดกระทั่งถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานมาจนถึงช่วงต้นฤดูกาลนี้